สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ห่างหายจากการปั่นจักรยานไป แล้วก็วันนี้เราจะไปดูแหของเรากัน ไปเอาปลาของเรากันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศได้เลยไป อันนี้เราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้ว โดยมีพลขับหนึ่งคน <laughs> มีพลขับหนึ่งคนเตรียมน้ำเตรียมท่าแต่งชุด โคตรเฟี้ยว อ่ะ เราพร้อมแล้ว ไป ออกจากบ้านแล้วครับ ตอนนี้ โดยมีพลขับเป็นคุณพ่อนั่นเอง สรุปนะครับ กลับมาเหมือนเดิม ไม่มีปลาสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ บายบาย